แสงไฟนีออนสีขาวสว่างจ้าเหนือหัว ส่องกระทบผนังห้องเรียนที่เต็มไปด้วยรอยคราบน้ำสีน้ำตาลซีด ราวกับฝนสาดมานานนับปี กลิ่นอับของห้องเรียนที่ไม่ค่อยมีใครใช้มันแรงขึ้นผิดปกติ ณัฐวุฒิหรือแนท ครูและแนววัย 32 ปี ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เขาขยับแว่นตาเล็กน้อย สายตามองไปยังกระดานดำเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนซ้อนทับกันหลายชั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดชะงัก คือข้อความที่ปรากฏอยู่ตรงกลางกระดาน ด้วยลายมือหวัดๆว่า เห็นแล้วทำไมเงียบ เขากระพริบตา ข้อความนั้นหายไป แนทสะดุ้งตื่นขึ้นในทันที มือเย็นยะเยือกไหลซึมเต็มหน้าผาก ทั้งที่ห้องแอร์เปิดตลอดคืน สิ่งแรกที่เขารับรู้คือกลิ่นเหม็นเน่าอ่อนๆ ที่ไม่ควรจะมีอยู่ในห้องนอนที่สะอาดของเขา เสียงนาฬิกาติดผนังดังติ๊กตอกตอก คล้ายย้ำเตือนว่าคืนนี้เขานอนไม่หลับอีกครั้งแล้ว เป็นคืนที่สามในรอบสัปดาห์ ที่เขาฝันถึงห้องเรียนนั้น ฝันเหมือนเดิมทุกครั้ง ห้องเรียนเก่า ห้อง